เกือบลืมไปต้องปรุงรสก่อน ใส่น้ำตาล นิดนึง แล้วก็ใส่พริกไทยนิดหน่อย เอ๊ะเหมือนจะขาดอะไรอีกนะ นี่ก็ไม่ใช่
เกลือใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะพี่นิว
เกลือเป็นเครื่องปรุงอาหารที่เราใช้ในชีวิตประจำวันบ่อยๆ ซึ่งมีแร่ธาตุที่สำคัญ ซึ่งมีอยู่ในร่างกายของเราด้วย
เค็มปีเลยอ่ะ แต่แค่นิดเดียวเอง ทำไมถึงเค็มแบบนี้เนี่ย พี่นิวคะ เกลือเนี่ยทำมาจากอะไรเหรอคะ
เกลือเค็มแบบนี้เนี่ย สงสัยจะทำมาจาก น้ำปลา ล้อเล่นค่ะ วิตตี้บอยวิตตี้เกิร์ลทางบ้าน คิดว่าเกลือเนี่ยทำมาจากอะไรคะ
คิดว่าเกลือมาจากน้ำปลาค่ะ มาจากทะเลค่ะ
เกลือเค็มก็ต้องมาจากน้ำเค็มสิครับ
ตอนนี้พวกเรามาอยู่ที่แหล่งผลิตเกลือกันแล้วค่ะ เกลือที่พวกเราใช้กันอยู่ทุกวันนั้น มาจากนาเกลือที่อยู่ตรงนี้ค่ะ
นาเกลือมาด้วยเหรอคะ หนูนึกว่าจะมีแต่นาข้าวเสียอีก
เกลือเนี่ยไม่ได้ปลูกเหมือนข้าวหรือปลูกเหมือนต้นไม้อะไรหรอกนะคะ ถ้าอยากรู้เนี่ยว่านาเกลือเขาทำกันยังไง ตามพี่นิวมาทางนี้เลย สวัสดีค่ะลุง
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนเนี่ยอยากจะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องเกลือค่ะ ว่ามามีที่มาจากไหนแล้วก็ เกลือที่เราจะกินเนี่ยค่ะ ต้องทำยังไงบ้างอะคะ
เกลือนี่ทำมาจากน้ำทะเล เอาน้ำทะเลขึ้นมาขังไว้ ประมาณ เป็นเดือนนะฮะ แล้วก็ก่อนที่จะทำเป็นนาเกลือนี่คือต้องปรับพื้นที่ให้เสมอแล้วก็เก้งให้แข็ง แล้วถึงจะเอาน้ำเกลือใส่แบบนี้พอได้กำหนดเวลาสักประมาณ10 กว่าวันเนี่ยถึงจะรื้อได้รื้อคือหมายความว่ารื้อแบบนั้นแหละ ขยายแล้วก็ให้เป็นกอง แล้วจึงจะก็เก็บเข้า ใส่ยุ้ง
แล้วคุณลุงกำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
กำลังวัดน้ำอยู่ครับว่าน้ำเนี่ยใช้เอาไปทำ เกลือได้หรือยัง ถ้ายังไม่ถึง25เนี่ยยังไม่สามารถจะมาทำมาเกลือได้
แล้วน้ำที่ได้มานี่คือน้ำทะเลใช่ไหม
น้ำทะเลเนี่ยเอามาเคี่ยวให้น้ำ งวด พองวดแล้วมันจะเป็นค่อยๆเค็มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วจนกว่าจะได้ถึง250 ดีกรีถึงจะมา ตกเป็นตะกอนเป็นไอ้ผนึก เป็น เม็ดเกลือ
คุณลุงคะแล้วแปลงที่เป็นดินเนี่ยค่ะเขาทำกันยังไงคะทำให้มันเรียบๆอะค่ะ
ถ้าทำให้เรียบคือเริ่มต้นละมันใช้คาดให้ที่มันเสมอ แล้วเสร็จแล้วก็จะเอาเครื่องอย่างนี้ลงบดให้ดินมันแน่น ถึงจะเอาน้ำเกลือมาใส่ได้
แล้วน้ำทะเลมาจากไหนเหรอคะ
ก็มีลำคลองระบายน้ำออกแล้วน้ำเข้าได้ตอนเวลาน้ำขึ้นต้องใช้เครื่องดันขึ้นมาเอาเก็บสต็อกไว้ เพื่อเอามาใช้ในนานี้
ที่ดินตรงนี้ค่ะสามารถเอาน้ำทะเลลงได้แล้วใช่ไหมคะ
ตรงนี้ เอาลงไม่ได้หรอกเพราะตรงนี้ต้องสงวนไว้เป็นที่ทำนาเกลืออย่างเดียว จะน้ำทะเลต้องเอามาสต็อกไว้ที่ ข้างนอกนู่น
อ๋อที่อยู่ตรงแปลงนู้นใช่ไหมคะที่เอาไว้วัดระดับความเค็มก่อนนะ
ใช่ครับเพราะว่าตรงนั้น เขาเรียกว่าเป็นเชื้อหรือเป็นที่พักสำหรับน้ำเค็ม
อันนี้คือเขาเก็บเกลืออยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับกำลังเก็บเกลือเข้ายุ้ง
โอ้
แล้วนาเกลือทำได้ทุกฤดูเหมือนนาข้าวหรือเปล่าคะ
นาเกลือนี่ ต้องอาศัยแดดลมนะถ้าหากว่าฝนตกนี่ทำไม่ได้เลย
นาเกลือสมุทรกับนาเกลือสินเธาว์นี่เขาทำแตกต่างกันยังไงอะคะ
นาเกลือสมุทรนี่ใช้น้ำทะเล แต่ว่า เกลือสินเธาว์นี่เข้าน้ำใน บาดาลคือน้ำที่เขาเจาะแล้วว่ามันมีความเค็ม300 ดีกรี เอาขึ้นมาแล้วมาตาก แล้วมันจะเป็นเกลือ
แล้วเกลือสมุทรกับเกลือสินเธาว์นี่แตกต่างกันยังไงอะคะ
เกลือสมุทรกับเกลือสินเธาว์มันแตกต่างคือ ถ้าเกลือสมุทรเนี่ย กินไปแล้ว มันมีไอโอดีน แต่ส่วนของไอ้เกลือสินเธาว์เนี่ยไม่มีไอโอดีนพอกินไปแล้วมันป้องกันคอหอยพอกไม่ได้
แล้วพวกหนูขอลงไปทำดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
คุณลุงคะเกลือที่ได้มาพวกนี้ค่ะสามารถนำมากินได้เลยใช่ไหมคะ
เอามากินได้เลยครับ นอกจากกินแล้วยังใช้ ไปทำอาหารหลายๆอย่าง แม้กระทั่งยาสีฟันแล้วทำได้สปาที่เขากำลังฮิตกันเดี๋ยวนี้
กว่าจะได้เกลือมาปรุงรสอาหารเนี่ยต้องใช้เวลามากแล้วก็ยากลำบากมากเลยนะ
และเกลือก็เป็นสิ่งที่คุ้มค่าและคุ้มกับการที่เรารอคอย
และสิ่งที่คุ้มอีกอย่างหนึ่งก็คือความรู้ดีๆจากลุงเชียนอายุเจริญค่ะ ขอบคุณนะคะที่พาพวกเราเนี่ยมาสนุกกับการทำนาเกลือในวันนี้
จานนี้จานนั้นหรือจานไหนไหน จานใหญ่จานเล็กหรือไม่อยู่ในจาน เกลือ แทรกอยู่ในบรรดาอาหารอาจไม่รู้กันว่าเรากินเกลือมากไป
ไม่รู้เลยว่ากินเกลือมากไป ไม่รู้เลยว่ากินเกลือมากไป
น้ำปลากะปิ ผงปรุงรส ซอสน้ำจิ้มก็มีเกลือทั้งหมด จะกิน ก๋วยเตี๋ยว ก็ยังเติมน้ำปลาจะกินผลไม้ ยังจิ้มพริกกับเกลือ
ไม่รู้เลยว่ากินเกลือมากไป ไม่รู้เลยว่ากินเกลือมากไป
เกลือ นั้นดีต้องกินแต่น้อยมากมากบ่อยๆโรคภัยมาหา คิด ไม่ถึงวันหนึ่งเกินหนึ่งช้อนชา ก็เพราะว่า อาหารอะไรก็ใส่เกลือ
ไอ้ยะไอ้ยะไม่รู้เลยว่ากินเกลือมากไปไอ้ยะไอ้ยะไม่รู้เลยว่ากินเกลือมากไป
โอ้ยไอ้ยะ
ไอ้ยะ ไอ้ยะไม่รู้เลยว่ากินเกลือมากไปไอ้ยะไอ้ยะไม่รู้เลยว่ากินเกลือมากไป
ไม่รู้ว่ากินเกลือมากไป ไม่รู้เลยว่ากินเกลือมากไป